เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวคันคลองไปเหรอ
ซ้ายไป จะเห็นป้ายร้านหมูกระทะอินเตอร์พี่หนุ่มบอกเงี้ย
อ่าฮะ
เลยนัดไปหน่อยนึง
อือหือแล้วไปไหนต่อ อ๋อโอเคโอเคจอดรถตรงไหนอ่ะ
ไหนร้านวะ นี่ไงเฮ้ยร้านสวยอยู่ว้า นี่เลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าคนแนะนำครับเจ้าชาย หลายกาดนักนะ เฮ้ยวันนี้ไปต่อนี่
เพราะฝนที่ตกทางโน้มหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ คอยให้ความรักดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
ขณะนี้ เวลาประมาณ 17:40 น.นะครับเอ้ย 17:12 น.ก็ ถ้าคนที่ดูเรามาบ้างก็รู้เนี่ยคือคลิปเปิดใน EP นี้ครับ พอดีวันนี้พี่มูก้าเพิ่งเลิกงานตัวเอ็มมาเลิกได้พักแหละแกเพิ่งเสร็จงานพอดียุ่งไงทำตัวให้ยุ่งอ่ะนี่ ก็ อันนี้จะเป็นอยู่ในช่วงของเดอะ อะไรนะเมื่อก่อนเขียนเล่นๆอยู่ลืมเดี๋ยวค่อยตัดไม่เป็นไรพูดไปก่อนอย่าติดอ่ะ ครับวันนี้พอดี อาจารย์หนุ่มครับพี่หนุ่ม ปาการตัวกลมครับแกแนะนำว่าร้านหมูกระทะร้านนี้ค่อนข้างอร่อย ก็เดี๋ยวลองไปลองชิมดูว่าเป็นอะไรยังไงก็คือเป็นร้านหมูกระทะครับหมูกระทะเลยหมูกระทะเดิมๆเอ็มอยากขอหน่อยอ่ะถ้ามีคนดูหรือยังไงที่ไม่ใช่เพื่อนสนิทหรืออะไรนะ เอ็มพูดชัดขึ้นบ้างไหมว่าเอ็มอยากรู้ตัวเองเหมือนกันนะ คือพยายามกลับไปดูคลิปตัวเองในตอน EP แรกๆแบบว่ะ โอ้ยอันนี้คือเอ็มไม่ได้ลิกนะรถมันโยก ตัวเองเหมือนนี่เลยอ่ะไอ้น้องกงหัวจุกกับพี่เหมือนในคลิปของไอ้การ์ตูนอ่ะไอ้ รู้สึกแบบก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพี่ ไอ้หมอเบสขอบคุณ พี่ฝนขอบคุณ คุณมะปางนะครับ แบบโอ้ยน่ารัก ถามว่าปางเหรอเปล่าน้องคลิปที่แล้วครับน้องไอเซเว่นอ่ะ คือน่ารักเลยครับคือเหมือนพี่ต้องเห็นตัวจริงคือเหมือนครับ
เอาเลย
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเร็วๆนี้เราจะมีนี่มานี่กันด้วยนะครับเป็นคาเฟ่หมา เปิดใหม่พอๆกับ ใกล้คาเฟ่เขาตะเกียบเลยครับยังไงฝากใกล้คาเฟ่ไว้ด้วยอีกทีนะครับ คือ tie-in ครับร้านนี้ให้ตังค์เอ็มมาเยอะครับโหให้เยอะจริง
โอเค
ให้เยอะก็ให้จริงๆอะเจ้าของร้านสปอนเซอร์เอ็มมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ คือให้จนมีวันเนี้ยตังค์ที่ไปหาหมอคนหนึ่งก็มันก็ให้ไปหาหมอมานะก็เลยแบบ เอางี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านหมูกระทะครับ
อยากระบายให้เธอ ได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วครับร้านหมูกระทะอินเตอร์ ที่พี่หนุ่มบอกไว้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้เป็นยังไงบรรยากาศร้านตามมาเลยครับ
ทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะขัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก รู้ รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคย
ถ่ายไปก่อนไม่เป็นไรจะบอกว่า คนน่ารักรถบังอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันดับแรกอยากบอกจริงๆว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มครับ บาร์ฝั่งตรงข้ามนี่ของพี่สาวพี่หนุ่มด้วยใช่ป่ะ คือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านของ พี่สาวของพี่เอที่ทำงานซึ่งเขากินแล้ว อร่อยจริงครับก็เลยลองมาชิมกันดูเนาะจะบอกว่าคนที่นั่งอยู่ตรงบาร์ใคร ขาวๆอ่ะ อวบๆ บอกเลยถ้าแว่นมาใส่นะใช่ของลูก ตอนนี้นะครับ ระหว่างเราอาหารกันก็ จะบอกว่านี่ร้าน จิ้มจุ่มหมูทะอินเตอร์ครับ
มู่ทะ
จิ้มโอ้โหคนพ่นเผ็ดเนี่ยพูดเผ็ดได้ไหมเลยเอ็มนี่คนหัวหินครับนี่ครับจิ้มจุ่มหมูกระทะอินเตอร์ นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ราคา เริ่มต้นที่ อาทิตย์ละ139 บาทเองเนาะก็ถือว่าราคาไม่ค่อยแพงนะครับ แล้วจะมีพวกปีกไก่เนื้อแดดเนื้อแดดเดียว มียำวุ้นเส้นยำหมูยอก็เนี่ยครับ59 บาท69 บาทตามคุณภาพของนะครับก็เดี๋ยวถือว่าโอเคอยู่นะ ราคาโคตรเบาเลย อยากจะบอกว่า สวยมากครับพี่เจ้าของร้านพี่เป่าพี่ผมสวัสดีครับนี่ของร้านหมูกระทะอินเตอร์ครับแหมสวยแค่ไหนถามใจดู ตอนนี้หิวแล้วอ่ะกี่คนพี่มาร์ทพี่หนุ่ม ดูถ้วยสะอาดนะครับเป็นว่าสะอาดอยู่นะจริงๆคือเน้นเหมือนกันตัวเองอยู่ทำงานเหมือนกันก็รู้อยู่เนาะก็เนี่ยสะอาดเลย สะอาดมาก เราเฟซบุ๊กอันเนี้ยอยากจะบอกว่า เครื่องดื่ม ไม่แพงเลยครับพี่ ราคาเท่าร้านสะดวกซื้ออะแค่นี้ ไม่แพงชอบอย่างเงี้ยคือเครื่องดื่มแล้วบรรยากาศเย็นๆก็จะสวยอยู่ นะครับ มาแล้วอ่ะพี่มูก้า นี่เดี๋ยว เมื่อกี้นะที่เอฟสั่งไปจะมีสองอย่างเนาะเป็นหมูจุ่มดูครับ โอ้ยเนาะ เฮ้ยบอกเลยว่ากินดี หอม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 จริงๆคือน่ากินแล้วก็นี่หมูจุ่ม เนี่ยครับที่บอก149 บาทครับ หมูหมึกกุ้ง หมึกดอง ตับลูกชิ้นก็ดีครับ โอ้ยโอเคนะ149 บาท นี่ก็เยอะแล้วเรื่องนี้มันก็ไปขายเองแล้วนะครับไม่ต้องมากินที่นี่ซื้อกินเองครับ อันนี้ก็คือจะเป็น หมูกระทะครับอุ้ย ดูหมูกระทะดีๆมีกุ้งด้วยครับ กุ้งปูอัด หมึกหลอดเฮ้ยโอเคอยู่นะ
นั่ง
คือแบบ
นั่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
แรงลมฝนที่เปียกปอนใจ ในไม่ช้าก็คงแห้งไป ลองอีกครั้งขอเพียงเริ่มใหม่ ฝันที่หวังจะเป็นจริงทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง ทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ
คือ feel ดีน้ำจิ้มดีมาก
อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทั
นี่ครับไงก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนไหมกินข้าวกันดีกว่าเนาะมาหิวแล้วสวัสดีครับทุกคน
น เธออาจจะล้มแล้วแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
พอแล้ว